Hi มาพบกับ อี พี ที่ สิบ แล้วนะคะ ปรบมือหน่อย วันนี้ครูพรก็เดินทางมาถึง สิบ อี พี แล้วนะคะ สิบ อี พี แล้ววันนี้มาพบกับรายการภาษาไทย เจ็ด นาที เจ็ด นาทีเท่านั้น กับครูพรพิมลไม่รู้ เจ็ด นาทีจริงมาตัดไปมันเกินตลอดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยครูพรพิมลขอฝากช่องก่อน ช่องครูพรพิมลนะคะ เพจ Facebook ไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วย ติดตามอะไรคะ ติดตามช่องครูการ์ตูน Channel นะคะ ในเพจ YouTube ครูพรพิมลด้วยนะคะโอเคนะคะ อ่า วันนี้เราไปเรียนเรื่องภาษาถิ่นอีสานนะคะ อ่ะ พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมจะว่าวยังคะ ว่าวยัง ว่าวอีสานนะคะ ไปเรียนเลย สวัสดีค่ะนักเรียนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับภาษาถิ่นอีสานเนาะ อ่ะ ภาษาถิ่นอีสานก็สวัสดี อ่า สวัสดีค่ะ นะคะ คอยซื้อพรพิมลทองสุทธินะคะไม่ใช่ สำเนียงไม่คือเลย โอเค ไม่เอาแล้ว ไม่ฟังเสียงครูแล้วนะคะ อ่ะ คุณครูติดสำเนียงพวกนี้นะคะ ติดมากับเพื่อนๆเนาะ ตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็มีเพื่อนๆที่อยู่ภาคอีสานเยอะ เพื่อนๆเหล่านี้ก็น่ารัก และคุณครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนที่เป็นเชื้อชาติ หรือว่ามาจากภาคอีสานนะ พ่อแม่นักเรียนทุกคนนะคะ ที่มาทำงานที่ชลบุรีก็น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ภาษาไทยถิ่นอีสานวันนี้นะคะ ฝากติดตาม เอ่อคุณครูการ์ตูน Channel ด้วยนะคะ นะคะ ช่อง YouTube ของครูเองนะคะ อ่ะ โอเค มาดู ภาษาไทยถิ่นอีสานคืออะไรนะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงภาษาถิ่นเหนือไปใช่ไหม แล้วก็พูดถึงเรื่อง เอ่อ จังหวัดที่อยู่ภาคอีสาน นักเรียนรู้แล้วแหละนะคะ ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคหรือเรียกเรา เอ่อ เขาเรียกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ อยู่ทางฝั่งติดแม่น้ำโขงหรือติดประเทศลาว คราวนี้เนี่ยสำเนียงอีสานเนี่ยก็จะเป็นสำเนียงที่เวลาใช้คำศัพท์เนี่ยก็จะเป็นไปทางลาวนะคะ เอามาดูท้องถิ่นภาษาท้องถิ่นที่ใช้ในอีสานเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นภาษาท้องถิ่นที่เอาจริงๆอ่ะ ถ้านักเรียนไปอยู่ที่อีสานจริงนักเรียนจะรู้เลยนะคะ จากที่คุณครูสัมผัสจากเพื่อนๆมาก็คือ เอ่อ อีสานตอนบน อีสานตอนล่างเนี่ยจะพูดไม่เหมือนกันเลยนะคะ นักเรียนค่ะ เขาจะมีสำเนียงการพูดของเขานะคะ ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเป็นอีสานทางเหนือก็จะเป็นสำเนียงอีกแบบหนึ่ง อีสานใต้นะคะ เสียงขึ้นจมูกนิดๆ ก็คือทางฝั่งอุบลนะคะ ศรีสะเกษอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนี้แล้วอ่ะนักเรียนอย่าคิดนะว่าประเทศไทยมีแค่ภาษาถิ่นแค่นี้ จริงๆมันมีมากกว่านั้นอีก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาอยู่สุรินทร์หรือว่าอยู่บุรีรัมย์พวกเนี้ยเขาก็จะสามารถพูดภาษาส่วย หรือว่าเรียกพูดภาษาช้างอะค่ะ ที่ เอ่อ เขาเรียกง่ายๆ คือภาษาที่เอาไว้เรียกในดินแดนที่ติดเขมรนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภาษาอีกแบบหนึ่งนะคะที่อยู่ในภาษาถิ่นอีสานนะต่อมานะคะนักเรียนมีพ่อแม่เป็นคนอีสานและสามารถพูดภาษาอีสานได้ไหมคุณครูเชื่อว่ามีคนพูดได้แน่นอนใช่ไหมคะโอเคคุณครูเคยได้ยินนะคะแล้วก็นักเรียนชอบร้องเพลงอีสานด้วยถ้าเมื่อไหร่มีเพลงอีสานมานักเรียนจะร้องแบบโอ้โหสนุกสนานปาร์ตี้เฮฮามากเลยนะคะอ่ะ เคยทานอาหารอีสานไหมใช่เคยไหมคะคุณครูชอบมากเลยค่ะให้ทายว่าคุณครูชอบอะไรอ่ะหนึ่งสองสามสี่โอเคไม่มีใครตอบครูตอบเอง <laughs> โอเคคุณครูชอบส้มตำนะคะอร่อยมากอ่ะมาดูนะคะว่าเนื้อหาในเรื่องภาษาอีสานมีอะไรอ้าวไปเลย อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอีสานจากอะไรคะนักเรียนคะจากบทเพลงภาษาอีสานอ่ะนักเรียนคะนักเรียนเคยได้ยินเพลงภาษาอีสานอะไรบ้างอ่านักเรียนเคยได้ยินไหมอ่ามีเพลงอะไรบ้างคะหนึ่งคู่ครองคู่ครองครองไม่ใช่คู่ครองนะคู่ครองคำนั้นมีรอเอ่อรอเรือนะคะไม่ได้เขียนแบบนี้นะลูกนะแพงอ้าย แพงอ้ายคือแพงคือแปะหมายถึงของสุดรักสุดห่วงของเขาอะห่วงอ้ายอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะก่อเสาเถียงเสาเถียงคือเสานาเสาที่อยู่ในกระท่อมท้องนาค่ะมักอ้ายหลายเด้อก็คืออะไรคะชอบมักหรือว่าชอบมากๆเลยนะคะ บ้านสกลพี่หนาวแล้ว ตอนนี้สกลบ้านพี่น่ะหนาวแล้วบ้านน้อง <laughs> นางน่ะหนาวยังอะไรเงี้ย คุณครูเคยได้ยินนะตอนนี้คุณครูร้องไม่ได้ครูขอโทษด้วยนะคะแล้วก็มีฮักฮักฮักก็คือรักรักรักนะคะเป็นภาษาอีสานแต่จริงๆแล้วคำว่าฮักเนี่ยมันตรงกับภาษาเหนือเลยภาษาเหนือแปลว่าคำว่าฮักก็แปลว่ารักเหมือนกันเพราะฉะนั้นภาษาเหนือกับภาษาอีสานคล้ายๆกันนะคำว่าอ้ายเห็นไหมอ้ายแปลว่าพี่ชายเมื่อกี้นักเรียนก็ดูเมื่อวานเนี้ยนะคะเอ่อภาษาสาวเชียงใหม่ใช่ไหมก็มีคำว่าอ้ายเหมือนกันนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ
คำว่าห่างเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างรา ยังจนจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คง อยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคนหู สิเคียงข้าง ให้ได้หูหัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลายความมั่งเฮาสองลงได้แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบ่เคยคิดยาน ในวันนี้เฮาเจอกันแล้วยังบอกแล้วจำต้องจากลา คนที่เฮาตามหาเป็นหยังคือบ่ สมใจ ให้ของท่าอีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไร ขอเพียงแค่ เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธอ
โอเคค่ะนักเรียนขาเพลงคู่ครองใช่ไหม หลังจากนักเรียนไปฟังมาแล้วรู้สึกไงบ้างคะ <laughs> ไม่ต้องบอกครูนะคะอ่ะเรามาดูคำแรกเลยภาษาอีสานคำนี้ง่ายๆเลยนะคะคำว่าครอง ครองคำนี้เห็นไหมคะครองคำนี้แปลว่ารอ คอย ครองคำนี้ไม่ได้แปลว่าคู่ครองคู่ครองที่แปลว่าคู่ครองอยู่ด้วยกันเหมือนเอ่อเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะอันนั้นมันจะเขียนว่าครองแบบนี้ ใช่ไหมคะไม่ใช่นะลูกนะหรือผู้ปกครองก็เป็นอีกความหมายหนึ่งนะคะไม่เหมือนกันนะลูกนะอ่ะคราวนี้มาดูนะคะความหมายในเพลงนะคะ เพลงนี้ก็จะอยู่ในเรื่องนาคีนักเรียนเคยเห็นไหมลูกเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นนะเขาบอกว่า คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ นะคะประมาณนี้เขาบอกว่าคำว่าฮักฮักก็แปลว่าอะไรเมื่อกี้เราบอกไปแล้วนะคะแปลว่ารัก นะคะ เกิดขึ้นที่ใดไม่ว่าคำว่ารักจะเกิดขึ้นที่ใดเกิดกับไผ ไผแปลว่าใครเห็นไหมนักเรียนเหมือนภาษาเลยเลยเหมือนภาษาเหนือเลยเนาะมันบ่สำคัญบ่แปลว่า ไม่ จดอย่าลืมจดนะลูกนะมันไม่สำคัญมันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลาบ่แปลว่าไม่เหมือนเดิมนะนักเรียนเห็นไหมคะ ว่าสิผ่านมาดนปานใดดน หรือโดนในภาษาอีสานเนี่ยนะคะสี่แปลว่าจะลืมไปเลยนะคะ จะไอสีหิสีหิน้องบ่นะสีหิแปลว่าไอจะติจะติน้องไหมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะเพลงเก่าแล้วนะคะอ่ะมาดูว่าสิผ่านมาดนปานไหนดนแปลว่านานแล้ว คำว่ารักเนี่ยมันไม่หายไปตามกาลเวลาไม่ว่ามันจะผ่านมานานแค่ไหนปานใดแปลว่าแค่ไหน นักเรียนจริงๆครูไม่ต้องสอนนักเรียนนักเรียนน่าจะรู้แล้วแหละคำพวกนี้นะคะในหัวใจบ่เคยลางลาไม่เคยร้างราร้างราคำนี้ไม่เคยห่างหายไปเลยอันนี้ไม่ใช่ภาษาถิ่นอีสานนะลูกนะแต่เป็นภาษาทางการอยู่แล้วหรือเป็นภาษากลางอยู่แล้วร้างรานะคะโอเคยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกันเฮาแปลว่า แปลว่าเรา เราสองคนเรายังจดจำได้เลยว่าเราสองคนเคยเว้าเว้าคำนี้แปลว่าพูด เราเคยพูดอะไรไว้เราเคยสัญญาอะไรไว้ฉันจำได้นะนะคะก็คือเหมือนคนคนรักสองคนนะคะนักเรียนที่เขาพูดถึงความรักของเขานะคะว่าจะเกิดกับใครไม่สำคัญแต่ว่ามันไม่มีทางหายไปแน่นอนความรักของเราไม่ว่าจะนานแค่ไหนในหัวใจฉันไม่เคยห่างหายไปเลยเรายังจดจำทุกถ้อยวาจาทุกคำพูดของเธอที่เคยพร่ำบอกรักของฉัน เราจะจดจำมันไปนะคะที่เราพูดต่อกันอ่ะมาดูต่อนะคะ เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองจากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล นะคะเมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสองเฮาก็แปลว่าเราเมื่อกี้ใช่ไหมคะที่คุณครูเคยเขียนไว้จากคู่ครองเมื่อกี้ไงที่คุณครูบอกว่าคู่ครองครองแปลว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมแต่คำที่เป็นชื่อเพลงมันไม่ใช่คู่ครองแบบนี้มันเป็นคู่คู่ครองคู่ครองที่คอองอคอไหมที่แปลว่ารอคอยเป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันก็กลายเป็นคู่ที่ต้องมารอกันมาคอยกันอีกคนนึงอยู่อีกภพนึงอีกคนอยู่อีกภพนึงถ้าใครเคยดูนาคีนะคะอันนี้เป็นละครที่มาจากเรื่องนาคีนะคะ เป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง คงอยู่ตกลงแล้วเหลือแค่คำสัญญาใช่ไหมที่เราต้องรอกันมันมันยังอยู่แค่อย่างเดียว แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังแม้นก็คืออะไรคะ แม้ นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเราก็ยังรักกันแม้แม้ว่าเจ้าเจ้าแปลว่าเธอนั่นแหละ นะคะเธอสิจะไงเกิดเป็นหยังหยังแปลว่าอะไร เช่นประโยคที่บอกว่าเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยังอยู่คือทำอะไรอยู่เฮ็ดแปลว่าทำใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูเพิ่มให้ เฮ็ด เท่ากับทำ ใช่ไหมคะอ่ะเฮ็ดหยังอยู่นะคะบ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้ ไม่เคยคิดสั่งสั่งคำนี้แปลว่า สั่งคำนี้แปลว่าอะไรคะลูกขา ฉันสั่งหน้าเธอมากเลย อ่ะนักเรียนคะสั่งคำนี้นะคะอ่ะสั่งคำนี้สั่งคำนี้แปลว่าเกลียด หรือรังเกียจ นะคะรังเกียจไม่เคยแบบคิดจะรังเกียจเธอเลยนะคะอันนี้แปลว่าเกลียดนะถ้ารังเกียจเขียนแบบนี้ ใช้จอจานนะคะนักเรียนขานะใช้ไม่เหมือนกันนะนักเรียนต้องดูให้ดีนะย้อน นะคะย้อนก็แปลว่าเพราะ ฉันถึงจะเธอเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะเกลียดเลยเพราะว่า ย้อนฮัก คนฮู้ นะคะ ก็เพราะว่ารัก ฮู้นะคนรู้ ฮะก็ไม่เคยเลยที่จะคิดเกลียดเธอถึงคนจะรู้ก็เถอะนะคะสิเคียงข้างให้ได้ฮู้ฮู้แปลว่ารักเหมือนเดิมเอฮู้แปลว่ารู้เหมือนเดิมเมื่อกี้ผมจะเคียงข้างจะอยู่ข้างๆเธอให้ให้ได้รู้หัวใจยังคงเดิมไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรไม่ว่าเธอจะมาจากไหนฉันยังจะรอเธอนะคะไม่ว่าเธอจะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ฉันก็ไม่เคยคิดจะกลัวเธอเลยนะคะถึงคนอื่นจะรู้ฉันก็ไม่หวั่นไหวฉันจะอยู่เคียงข้างเธอให้เธอได้รู้ว่าหัวใจของฉันยังเหมือนเดิมนะคะโอเคแบบโคตรโรแมนติกเลยยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีอีกนักเรียนอ่ะมาดู เขาบอกว่าอะไรคะ บ่มีหยังมาพังทลาย นะคะก็คือไม่มีหยังคือไม่มีบ่มีหยังคืออะไร เมื่อกี้จดไปแล้วนะอย่าลืมนะนักเรียนว่าอะไรที่คุณครูจดให้แล้วน่ะมาพังทลายคือสรุปคือเขาบอกว่าไม่มีอะไรมาพังทลายความฮักก็คือความรัก เฮาแปลว่าเรา นะเราส่องลงได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่มีอะไรมาพังทลายความรักเราส่องลงได้ แม้นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่มนะคือจังคือจังคือเหมือนเดิม เหมือนนะแม้ว่าแผ่นดินจะสลายไปแล้วอะความรักของเราก็ยังมั่นคงเหมือนแบบตอนเริ่มที่เราเริ่มรักกันอะโอ้โหแบบหวานมากฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าความรักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าคืออาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่เหมาะสมกันไม่เคียงคู่กันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็เขาเลยเปรียบเทียบว่าความรักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้าอาจจะเป็นเพราะว่าอ่ะอีกคนนึงเป็นงูอีกคนนึงเป็นคนก็เลยไม่น่าจะครองคู่กันได้นะคะถึงจะมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติมความปวดร้าวสิเข้ามาเสริมบอกเคยคิดย่าน ย่านคำนี้แปลว่ากลัว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ความปวดร้าวจะเข้ามาแค่ไหนก็ไม่เคยคิดจะกลัวเพราะว่าเรารักเธอมากๆประมาณนั้นอ่ะจบไปอยากไปดู อ่านี่อันสุดท้ายแล้วแหละนะคะ ในวันนี้เราเจอกันแล้วนะคะเราเจอกันแล้วเขาบอกว่าในวันนี้เรามาเจอกันแล้วอีกรอบหนึ่งยังบอกแคล้วก็คือไม่แคล้วก็คือไม่ไม่วายหรอกว่าเราจะต้องจากกันอีกนะคนที่เราตามหาคนที่เราตามหาเป็นหยังเป็นอะไรจึงบ่สมใจคือไม่สมใจคือไม่ได้ดั่งใจอะรอมาตั้งนานสุดท้ายก็ยังต้องรอต่อไปอะทำไมอะนักเรียนขานะคะให้คองท่าอีกกี่พันปีท่าคำเนี่ยจริงๆไม่น่าจะเป็นคำนี้นะน่าจะเป็นคำนี้ทออาทาไม่เอกท่าท่าคำนี้แปลว่าแปลว่ารอก็ได้หรือแปลว่าท่าน้ำท่าเรือท่ารถก็ได้นะคะคองคำนี้แปลว่ารอคอยเมื่อกี้เคยบอกไปแล้วใช่ไหมให้รออีกกี่พันปีให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าใด ขอเพียงแค่เธอจำฉันได้ชาติไหนก็รอเธออู้โรแมนติกยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีที่คุณดูอีกนะคะเขาบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะก็เราก็ยังจะรอเธอเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนาคีเนาะนางเอกเป็นพญานาคส่วนพระเอกก็นะคะเป็นพญาครุฑเนาะ ถ้าใครดูในส่วนของภาพยนตร์จบแล้วอ่ะโอเคนะคะ อ่านักเรียนสามารถเรียนรู้ นะคะจากละครภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์เขียนผิดด้วยนะขออนุญาตแก้นะนักเรียนค่ะ ภาพยนตร์มีตรอการันนะคะนักเรียนค่ะนะคะถ้ายนต์คำนี้นะคะจะแปลว่าเครื่องยนต์รถยนต์ใช่ไหมคะยนต์คำนี้ไม่ได้แปลว่าภาพยนตร์นะคะลูกอ่ะเคยดูไหมคะเรื่องไทยบ้านผู้บ่าวไทยบ้านนะคะนาคีเยี่ยมยโสธรหรือเพลงภาษาอีสานต่างๆนักเรียนเคยฟังไหมคะก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเพลงภาษาอีสานนะคะก็จะสอนภาษาอีสานไปด้วยเนาะอ่ะ อ่านักเรียนอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะอ่ะ ทบทวนบทเรียนแล้วก็จดแล้วก็บันทึกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปย้อนดูนะคะในวิดีโอด้วยนะ <laughs> วิดีโอ นี่ นะคะไปย้อนดูวิดีโอของคุณครูนะคะหลายๆรอบช่วยคุณครูเขาปั่นยอดวิวหน่อยเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้จบภาษาอีสานแล้วแน่นอนนะคะ อี พี สุดท้ายของเรื่องภาษาถิ่นนักเรียนต้องเรียนเรื่องภาษาอะไรคะ ภาษาใต้โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย